สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาบุกบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ มาหาไอ้บอยศิริชัยครับ วันนี้มีภารกิจที่จะต้องมาทำนะครับ ตอนนี้ฮอตแล้วพี่น้อง นี่ฮอตบ้านพักพี่บอยแล้วนะครับฮอตบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยแล้วสิไปเฮ็ดเอียงเนี่ยเดี๋ยวรอดูรอชมนะครับ ขออนุญาตลงรถจะข้าก่อน
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมานะครับ อยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ บ้านไอ้บอยศิริชัยนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาติดตามภารกิจหัวหน้าบูธนะครับ
นี่บรรยากาศ สวัสดีพี่น้องเด้อนะครับขอมาแบบกดไลค์กดแชร์อีกพอนะครับบ่มีฟิลเตอร์หนากับกินเลยๆเนี่ย
ยกซอยบ่ยกซอยบ่นี่ มาพ้อพี่น้องไทยระเบียบวาทศิลป์คือกันบัดนี้ ตอนนี้กำลังจัดเตรียมงานนะครับ บรรยากาศในบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยกำลังจัดเตรียมงานนะครับ งานเลี้ยงปิดฤดูกาลตอนเย็นนะครับ
พี่น้องแค่ระเบียบมาเอาผลงาน
สวัสดีครับ
เอาบางคลิป
สวัสดีครับ
ไอ้สองร้อยกว่าท่านแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องระเบียบกันมาพี่น้อง
ตอนนี้กำลังเตรียมการเตรียมงานครับพี่น้อง
ของพ่อสิเอา
เบิ่งบรรยากาศครับ การจัดเตรียมงานตอนเย็นนะครับ งานเลี้ยงปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อย แอบมาเบิ่งได้นี่ แอบมาเบิ่ง <laughs> แอบพาพี่น้องมาเบิ่ง นี้บริเวณบ้านพักนะครับ บ้านพักขึ้นโน้กว้างขวางนะครับ บรรยากาศนะครับพี่น้อง อ่า ตอนนี้นะครับกำลังคุยนะครับ รายละเอียดกับพี่บอยนะครับ ว่าสิมาขอซื้อนะครับ มาขอซื้อขนนะครับ
เอาแบบสีมาเป็นกัน
ไปใส่ชุดแดนเซอร์ในฤดูกาลหน้ากับอ้ายนะครับ
อันนี้ให้อีเมียนเป็นย่อมมีอย่างให้กันด้วย
อ้ายว่าชุดบ่ทันได้ซักอยู่ว่าซั่น
ย่อมสามเทื่อสามสีไปเลย
เส้นขึ้นไหมไอ้
อย่างละพันตุ่มไปเลย
โอ้ย
เอาไปน้อยหนาเอาเป็น
เฮ็ดคักแต่
เอาเป็นหมอลำมาตรฐาน
รถเอาว่ารถรถหกล้อ
<laughs> สิมาเอาชุดบัดนี้สิได้รถสิได้รถนำพี่น้องอ้ายสิเอารถให้ว่าซั่นเอาบ่พี่พี่น้อง
ถามถามพี่น้องก่อนเด้อเอารถ
สองแสนนึงนะเอาไหมรถจะเอา
บ่แม่นอ้ายสิซื้อสิบล้ออ้ายสิขายหกล้อ
อ
อ้ายขายสองแสืนคันนั้น
ม
เป็นตาคือบ่พี่น้องเป็นตาเอานำ <laughs> รถหกล้อ
เป็นตาห้างบ่ว่าสิห้วยห้างมันซื้อใหม่สองล้านพุ่นเดะอ้ายก็ใช้อันนี้ล่ะคำทุกข์คำยากมาอั่น
มันบ่เป็นตาห้างหรอกมันห้าง
ได้มามีคันอื่นๆก็ญ้อนคันนี้ล่ะ เออ มันพาหาเงินไง
อ้ายถามเอารถให้พี่น้อง เพิ่นสิไปออก อั่น สิบล้อใหม่ว่าซั้นโอ้ยมีเงินเอาบ่น้ออยากได้ไปขนของซานเล้าเราเด้เนาะ
เออ น้อยๆตะกี้ แก่สังกะสีตะเกีย
รถคันเดียวนี่คือสิพอเลยนะครับ ใช้คันเดียวนี่น่าจะพอเลย ขนเทิงฉาก เทิงชุด เทิงอุปกรณ์ในการแสดงนะครับ แต่ว่าเรายังก้าวแรกเนาะนะครับ ก็ยังบ่ทันได้ไปหน้ามาหลังนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปก่อน
เอามา เอามาผิวลงในกระดาษ เออ นั่นเอาผ้าที่รูนะคืน
รถขนฉากนะครับพี่น้อง รถขนฉาก รถขนชุด อ้ายเพิ่นว่าสิเอาออกว่าซั้น เพิ่นสิไปเอาสิบล้อใหม่ คันนี้นี่พอเลยพี่น้อง ใส่ฉากก็ได้ ใส่ชุดก็ได้นะครับ รวมกันอุปกรณ์การแสดงทุกอย่าง น่าจะคันเดียวจบ ถ้าเอาไปซานเล้าของเรา อันใส่รถน้อยอันนั้นไปก่อนเรา <laughs> สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดเด้อนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ บ้านพี่บอยศิริชัยนะครับ มาคุยกันคุยงานนะครับ กับอ้ายมาขอนะครับซื้อชุดนะครับต่ออ้ายนะครับ เพราะว่าเพิ่นสั่งขนมาจากประเทศจีนเด้พี่น้องบ่ได้สั่งมาง่ายเด้ ขนชุดแดนเซอร์นะครับ สั่งมาจากประเทศจีนนะครับ ก็เลยว่าเพิ่นสั่งมาหลาย สั่งมาเผื่อนะครับ สั่งมาเผื่อน้องนี่เด้ ก็เลยมื้อนี้มีโอกาสนะครับ อ้ายว่างงานพอดีนะครับ เลยได้เข้ามาหาอ้ายอยู่สำนักงานนะครับ
เรื่องชั่วก็คือมาเสียบร่วมกันเป็นภาพสีอัน เอ่อสีอันกระบะกระบะขาวสองโตกระบะม่วงสองโตอยู่แล้วมันเต็มซื่อๆนะยามนั้นพนักงานคนก็ถอดออกถอดออกก็ไปเสียบใส่เสียบใส่อืม อันนี้ มันมันตอนนั้นประมาณประมาณบ่เกินสิบมื้อได้ แต่ว่าตอนนี้มัน พอพอเราพอเราเรื่อง หัวข้ามกัน เป็นสีกับราคาเก่า พอดีเพิ่นยังคำผลเงินสั่งคือกัน สั่งกับสั่งพร้อมคำผลมันค่ามันจะบ่มีค่าส่ง ไอ้ ขนไก่น่ะมีเลยขนไก่
ขนอ๋อมามาขอซื้อครับผมมามาซื้อต่อครับมาขอแบ่งกับอ้ายครับ <laughs> มาขอแบ่งขนกับพี่นะครับ ขอซื้อต่อเพราะว่าเวลาสั่งมันต้องสั่งหลายๆครับมันต้องสั่งเป็นจำนวนมากนะครับต้องสั่งเยอะมากๆเขาถึงจะจัดส่งข้ามประเทศให้ก็เลยว่าฝากกันซื้อพี่น้องหมอลำหลายวงนะครับหลายวงเลยนะครับที่รวบรวมกันนะครับพี่บอยก็สิสั่งมาเพื่อแล้วก็มาขอซื้อนำพี่บอยนะครับเพราะว่าเราเราได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แปดพันเก้าร้อยคนแม่ บ่หมายถึงเบิ่งเดียวทำสิโอสิ
อันนี้ทีมงานพี่น้องทางระเบียบ <laughs> มาพ้อทีมงานอั่นพี่น้องระเบียบวาทศิลป์ก็มาเอาคือกันนะครับ มาเอาขนเอาชุดคือกันครับผม พาพี่น้องย่างไปเบิ่งอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่จะสามารถเอาไปต่อยอดนะครับ เอาไปต่อยอดเอาไปซ่อมแซมบำรุงนะครับ เอาไปต่อยอดเอาไปซ่อมแซมบำรุงได้นะครับ เราสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับ นี่ห้องเก็บชุดเพิ่นพี่น้องป๊าดอุปกรณ์หลายคัก ชุดอุปกรณ์นะครับ เริ่มจากน้อยๆนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะเริ่มจากของเพิ่นนี่ล่ะ เพื่อได้วงดังวงปังคือพี่บอยนะครับ <laughs> จะได้ดังปังๆเหมือนพี่บอยศิริชัยนะครับ
กระบะม่วง กระบะม่วงเสียบ เสียบเสียบคนนี้ตัดไหมไหมซุ่มอยู่นี่เขาเฮ็ดงานดีเลยมันแข็งแรงพอ อันนี้คันอยากได้อ้ายก็สิ ให้ซ้ำให้แล้วนี่เพราะว่าอ้ายใส่สองปี
<laughs>
เดี๋ยวเขาเขาทำกันอีกจักไอ้เด็กน้อยมันซักแล้วก็ในโทรบอก แม่น ว่ากระบะ
จั่งเข้ามาก็ได้เราว่างอยู่
แม่นอยู่มันมันฉุกละหกแม่นายทั้งอ้าย
ครับ
แล้วเขาเลี้ยงเขาอ้ายปิดวงวันที่นั่นวันที่สมมติว่าปิดวันที่สิบแปดหมู่วันนี่นี่
อืมครับ
มาก็ได้มาเซามีแห้ง คันอยากได้หมู่หมู่หอยอยู่นั่นอยากได้ไปอั่นติดขนใหม่ติดเพชรใหม่ก็เอาไปโลดอ้ายบ่คิดเงิน
อุปกรณ์พี่น้อง
เออใครก็อ้ายเอาไว้จั่งซี้มันก็สิเก่าเนี่ย
โอ้ย อ้ายใจดีหลาย <laughs> เอาไปใส่เพื่อได้วงดังๆปังๆเหมือนพี่บอย <laughs>
พี่หาหาได้น้ำมันหลายแล้วเอาไปให้น้องผู้ใดมาอ้ายก็ให้หมด
ครับ ขอบใจอ้ายนะครับ อ้ายว่าของอุปกรณ์นี่คันอยากได้เอาไปโลดว่าซั่น อ้ายเอาให้ไปซื่อๆให้ไปซ่อมแซมไปบำรุงไปทำไปซ่อมแซมไปบำรุงทำเองนะครับ โอ้ย ไอ้บอยดีหลายครับพี่น้อง หัวหน้าบอยศิริชัยนะครับ เพิ่นใจดีนะครับ เพิ่นว่าวงน้องตั้งใหม่ อยากให้น้องเอาไปลงทุน อยากให้น้องเอาไปต่อยอดนะครับ อุปกรณ์พวกนี้อยากได้หยังให้เลือกเอาโลดว่าซั่น <laughs> เป็นคนดีมีวิสัยทัศน์กว้างดีงามแม่นครับผม พี่บอยศิริชัยนะครับ เป็นคนดีมีน้ำใจนะครับ เพิ่นว่าอยากได้อันของอุปกรณ์พวกนี้เอาไว้ก็บ่ได้ใช้ เห็นน้องเห็นหัวหน้าบูธตั้งวงใหม่นะครับ อยากได้หยังเอาไปใช้เอาไปต่อยอด เพื่อจะได้เซฟงบนะครับ แล้วก็สิได้เอาไปต่อยอดในงานหมอลำ เอาไปต่อยอดในการสืบสานวัฒนธรรมของอีสานของเรานะครับ เป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับหัวหน้าบอยศิริชัยของเฮานะครับบ่ผิดหวังพี่พี่น้องแฟนคลับหลายอย่างล้นหลามนะครับห่วยไปไสกันแล้วล่ะบัดนี้ <laughs> ขอให้ซานเล้าปังๆคือใจเกินร้อยเด้อครับผม ขอบคุณครับ
วันที่หนึ่งสิงหาครับอ๋อเอาเบอร์คู่ต่อยนี่เบอร์คู่ต่อยไปติดต่อคู่ต่อยเลย
ก็ไปถาม
คันคนอันนี้มันได้เลยคันเดียวไปเลยไปได้เลย
เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางในครับ
มันโลละสามพันแปดโลนึงก็สิหลายอยู่หลายเหรอมีตาสั่งเอาตาสั่งมาสั่งดูที่หลังท่านนายตาสั่งอยู่หน้าห้องเลยเอามาสั่งเบิ่ง
ได้บ่
อืมเป็นยอมยอมยอมเอาสียอมกกยอมไหลเฮานี่ล่ะ
อ้ายพามาเบิ่งหัว
โอ้บุ้ง
เขาเรียกว่าอะไรนะ
หัว
หัวเนาะ หัวเอาไป อั่น ใส่ขนตกแต่ง ใส่แดนเซอร์ครับ จั่งซี้บ่กระบะน่ะ
อันนี้คือกระบะแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวเอากระบะคือบ่เอาไปหลายเพราะว่ามันบ่มีหม้องใส่เสื้อ
แม่น
เขาต้องเอาไปแค่เซ็ต
เราต้องเอาไปให้มันเป็นกระทัดรัดอะ คือมันบ่มีรถขนพี่น้อง <laughs> ตอนนี้คือเรา อั่น มีรถน้อยนะครับ รถน้อยเอาไว้ขนชุดขนฉากก็เลยว่าเอาไปพอประมาณนะครับ ค่อยค่อยเฮ็ดไปก่อนนะครับ ค่อยเป็นค่อยไปขอให้ปังปังจ้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ทักทายพี่น้องแฟนคลับพี่บอยศิริชัยด้วยนะครับ ทักทายแฟนคลับ เอ บี ด้วยนะครับผม
จะให้มันต้อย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 มาเบิ่งซอยน้องเนี่ย
โชว์วงกับชุดเปิดตัว ชุดโชว์วงกับชุดเปิดตัวสองชุด
สองเซต
ที่จะได้ใช้หัวแมน
อันนี้มันพ่อสิโตวงนี่ได้สีแดง เพราะว่าที่เรา
โชว์วงนี่อยากได้สีแดงสีแดง
บ้าน เอ บี จ้าครับ ผมทักทายพี่น้องบ้าน เอ บี เด้อนะครับ พี่น้องแฟนคลับพี่บอยศิริชัย พี่น้องแฟนคลับพี่แอนอรดีครับผม ฝากในเด้อพี่น้องฝากทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ
ลาอันนี้ไอ้กะสิให้มึงเนี่ย
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกหนึ่งทีมงานนะครับ
เออเอา นับออกมา พอพอ
อ้ายบอยทำได้จักรพันธ์ต้องทำได้ครับผม
มันเรียกซอยเนี่ยล่ะ เอาเนี่ยนี่ต้อย
เลือกหัวนะครับเลือกหัวเขาเรียกว่าหัวชุดแดนเซอร์นะครับ
อันไหนที่สิให้เรา ถามเราว่าเราสิเอาบองสิถ้าเราว่าเอาสิจังนำให้เรานำให้เราแล้วถ่ายรูปเขียนไว้ว่าถ่ายรูปตรงไหนไอ้ว่ามึงเท่าไหร่เดี๋ยวไอ้ไอ้สิได้ไปจ่ายเงินเด็กหน่อยอยู่ว่ามันมีหยังบอกผู้ต้อย เอาบนนี่
ไล่เบิ่งสคริปต์ไปเรื่อยๆโอ้ยเอาไปหลาย
บ่มีหลุมเลย
เอฟ ซี เอ บี ติดตามแล้วนะคะครับ ผมขอบคุณคร
อันจังัเดี๋ยวบอกรายละเอียดกับผู้ต้อยไว้เดี๋ยวไอ้จังสินั่นจังเคลียร์กันทีหลัง
บ ดีใจพระเอกบูที่ได้เจอคนดีอย่างพี่บอยศิริชัยครับผมมื้อนี้อ้ายมีธุระนะครับ มีมีงานนะครับ เตรียมการเตรียมงานงานเลี้ยงฉลองปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยนะครับอ้ายเลยว่า <laughs> เอ้ยขออนุญาตไปเคลียร์บัญชีก่อนว่าซั่นนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบปองปองแปงแปงเจซีพ่นลำผมโทรหาแล้วว่าไปหาเซาสุดอ้อมสารคามอยู่มื้อแลงนี่เพิ่นสิเป็นคุณหญิงว่าซั่น <laughs> จะลุกซุปตาของเรานะครับ เจซีพ่นลำเพิ่นไปหาเซาสุดอยู่บ่ทันได้มานะครับ ตอนนี้กำลังเลือกคัดนะครับ คัดเอาหัวอยู่ว่าสิใส่จักหัวนะครับ ให้ทีมงานห้องชุดนะครับ ทีมงานดูแลห้องชุดพี่ๆนะครับ มาช่วยมาช่วยคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะครับกำลังขนชุดครับพี่น้องกำลังขนชุดนะครับ เอ็นดูรถว่าซั่น รถคือมินิแฮะ
อันนี้ใส่ฉาบพร้อมเด้
อันนี้ฉากนำเด้พี่น้องบ่แม่นแค่ชุดเด้เทิงฉากเทิงชุดยัดกันอยู่ในนี่ล่ะ ทั้งฉากทั้งชุดนะครับ อยู่ในรถคันเดียว โอ้ยสิพอบ่น้อคือมาคิดยากแท้บัดนี้ เอาไปก่อนผ่อนทีหลัง <laughs>
พี่อั่นจำได้อยู่เนาะครับ เดี๋ยวอั่นผมอั่นสั่งขนนำเดี๋ยวผมสิมาเอาขน
อาทิตย์หน้า
ประมาณพู้นล่ะเดือนหน้าครับ โอเคครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ครับ
พี่จำได้อยู่ใช่ไหม
จำได้
เช็คให้โอเค
อ้ายมีแต่ว่าขนเอาเลยล่ะขนเอาเลยล่ะ
ปิดตัวนี้ก่อนไม่ใช่บอแมนล็อกตัวนี้ก่อน ต้องล็อกตัวฟังทีก่อนตัวนี้ก่อน
อ๋อเหรอ
เบิ้งเฮ็ดได้บ่เบิ่งนี่ โอเค
ได้อยู่
เรียบร้อย ภารกิจวันนี้
เสร็จแล้วพี่น้อง
พี่บอยอยู่ไสบัดนี้
สวัสดีครับ
ดีครับ
อ้ายยากอยู่มั้งย่างไปหาอ้ายก่อน
ไปบอกอ้ายแหน่
อ้ายอยู่
ทำบัญชีอยู่ไส
อ้ายเลายาก
เพิ่นเตรียมงานพี่น้อง
เพิ่งปิดวงแหมบ่ทันได้เคลียร์หยังอ้ายเลาเมือบ้านเมือช่องเรา <laughs> มื้อนี้
เพิ่งอั่น
เสร็จสิ้นภารกิจแล้วอือ
ขนเต็มเสื้อ
เดี๋ยวสิมาอีก เพราะว่าสั่งขนนำอ้าย อ้ายว่าประมาณสิบมื้อแล้วก็เดี๋ยว อั่น เพิ่นสิซักชุดก่อน ให้เพิ่นซักชุดแล้วก็จั่งสิมาเอาอีก อันนี้มาเอาหัวก่อน รอบต่อไปมาเอาขนกับไอ้ชุดนะครับ โอเคครับพี่น้องครับ ฝากติดตาม